วันนี้อากาศดีครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพยกมยกทุกทุกท่านที่รับฟังหมอลำพาไปเพลินในวันนี้นะครับ ประเด็น วันนี้เลยที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้กับผู้ชมสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ก็คือมีดราม่าคอมเมนต์อีกแล้วนะครับ แต่เป็นคอมเมนต์ที่แตกต่างกันออกไปนะ แตกต่างจากที่เคยเล่ามานะครับ ก็คือว่า ยังมีคนที่ ยังไม่เข้าใจใน บริบทของการเลี้ยงดูลูกของนกพงศกร บางก็หาว่าการที่นกพูดจา ดูรุนแรงนะครับ กระแทกแดกดัน มันทำเหมือนกับเป็นการทำร้ายจิตใจเด็ก นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำร้ายจิตใจเด็กเนี่ยมัน มีหลายวิธีนะครับ แต่มันก็ไม่ควรทำถูกไหมฮะนะ สำหรับ สิ่งที่แอดฟังในวันนั้นเนี่ยคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมา มันทำให้เรารู้สึกว่า คนเป็นพ่อเนี่ยนะครับเขาจะมีน้ำหนักในการสอน มีไดนามิกในการพูดนะครับ มีน้ำหนักในการที่จะทำให้เด็กเนี่ย รู้สึกมีแรงกระเพื่อม เพื่อที่จะต่อสู้แล้วก็เป็นการพูดอย่างชัดเจน เพื่อที่จะไม่ให้ใครมาโอหรือใครมาตามใจนะ เพราะว่าสิทธิในการดูแลของ พ่อนก ก็คือสิ่งที่เขาเนี่ยสามารถพูด ออกจากใจได้ นั่นก็คือสิทธิ์ของความเป็นพ่อ ความแรงความเลวร้ายมันไม่เท่ากับ สิ่งที่ลูกโตมาแล้วเจอสังคมรุมประนาม จากการกระทำผิดโดยที่ไม่กล่าวตักเตือนณตอนนี้ นะครับ การตักเตือนตอนนี้ มันก็เหมือนการตักเตือนการ สอนสั่งในสิ่งที่ดีนะ แล้วสิ่งที่พ่อนกสอนเนี่ยแอดฟังแล้วแอดรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ มีช็อตหนึ่งนะครับที่มีดราม่าที่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่สมควรทำมันจะทำให้เด็กมี ความสะเทือนใจอะไรประมาณนี้ เด็กมันอ่อนแออยู่ เด็กมันจะรู้สึกแย่อะไรประมาณนี้ แต่น้องอายเขากลับ รู้สึกดีใจซะด้วยซ้ำนะครับ ที่พ่อนกเนี่ยเขารักและเอ็นดูนะ ใครที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเสียงวิหกจะไม่รู้ สิ่งที่สะเทือนใจในวันนั้นที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์กันนั่นก็คือการที่มีคนมาบอกว่าพ่อนกเนี่ยชี้นิ้วระหว่างสอน น้องอายก้มกราบ แต่พ่อนกก็ใช้อารมณ์ในการสั่งสอน ซึ่งพ่อหลายๆคนก็มีอารมณ์เป็นของตัวเองในการสอน แต่อารมณ์นั้นคืออารมณ์ที่เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด เพราะว่ามันมีหลายกระแสที่โอ้น้องอายที่ตามใจน้องอายจนน้องอายเสียเด็ก มีหลายกระแสที่ยกยอนะครับ แล้วก็ พูดอะไรที่เกินความจริงก็มี แล้วก็ปั่นก็มี แล้วก็คุกคามก็มีนะครับ มันทำให้เด็กเนี่ย เหมือนเหลิงนะครับ เหมือนเหลิง เขาก็เลยต้องเบรกตรงนี้โดยการพูดต่อหน้าสาธารณะ ส่วนเรื่องรายละเอียดอันนี้ไปหากันเอง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปล้วงลึก ไปเสียมารยาท ตรงนี้ ให้กับทางครอบครัวเสียงวิหคได้นะครับ เรามา วิเคราะห์แค่คอมเมนต์ที่แตกต่างกันออกไปที่มีหลายท่านเนี่ยแสดงความคิดเห็น เอาจริงๆนะครับ การแสดงความเห็นเนี่ยมันไม่ผิดหรอก มันมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป ซึ่งแต่ละท่านก็มีมุมมองแตกต่างกันเราเข้าใจ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในมุมของความเป็นพ่อ เขามีวิธีการสอนมีเทคนิคในการสอน เพียงแต่ว่าเขาแค่เป็นคนของสาธารณะ การทำอะไรออกไปเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะดูรุนแรง เพราะว่ามันจะมีคนจ้องจะจับผิด มันจะมีคนจ้องจะคอยหาช่องโหว่นะครับ ทุกวันนี้อ้ายนกก็ยอมเป็นคนผิด นะเพื่อให้สังคมมองว่าตัวเองเป็นผู้ร้าย แต่เจตนาดี นะครับ เหมือนกับว่าเป็นคนปากร้ายแต่ใจดี คนแบบนี้มีอยู่จริงครับ คนปากร้ายใจดี พูดตรงทำจริง และเขาก็รักน้องอายจริงๆนะครับ นะเราว่าเราจะไม่พูดแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ขอพูดซะหน่อยเถอะ เพราะว่ามันมีประเด็นเยอะมากๆนะครับ นะ เอฟ ซี ก็ทักมาใน Facebook Ad นะครับ ก็มี หลายท่านเหมือนกัน ก็เข้ามา อยากให้พูดประเด็นเกี่ยวกับ ข้อความนี้ข้อความนั้นอะไรประมาณนี้ว่าความคิดเห็นแบบเนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่า อ่ะเราก็มาเคลียร์ประเด็นเพราะว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่เกี่ยวกับการเคลียร์ประเด็น แล้วก็มานั่ง วิเคราะห์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการกระทำขององค์กรหมอลำต่างๆนะ ก็จะบอกว่าสิ่งที่พ่อนกทำเนี่ยสำหรับตัวแอดแอดว่ามันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวน้องเพราะน้องยังเด็ก ชื่อเสียงความโด่งดังเนี่ย เสียงวิหกเนี่ยเขาไม่ต้องการหรอกนะครับเขาไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกเขาต้องการให้น้องอายเนี่ยมีงานทำเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนดีของสังคมนะครับ แล้วก็ไม่ลืมบุญคุณคนและไม่ลืมสำนึกรักบ้านเกิด ก็เท่านั้นวิธีการสอนนกพงศกรถือว่าโอเคซึ่งถ้าเกิดไปเจอตามบ้านต่างๆเนี่ย เขารุนแรงกว่านี้นะ เขาแรงกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับ นี่แค่สิ่งที่คุณเห็นคุณก็มาวิเคราะห์ว่าพ่อนกใจร้าย คุณเบาบางขนาดนั้นเลยเหรอที่จะรับอะไรกับเรื่องแค่นี้ไม่ได้ สังคมสมัยเนี้ยกว้างๆที่คุณมองออกไปเนี่ยมันโหดร้ายมากกว่าสิ่งที่คุณมองอยู่ตรงหน้าแล้วคุณมาตัดสินว่าเขาเป็นคนแบบนี้ มันเลวร้ายกว่านั้นเยอะครับ มีหลายบ้านที่ถูกครอบครัวกระทำถูกตีถูกโอ้โหรุนแรงมากกว่านี้นะเด็กหนีออกจากบ้านพ่อแม่ทะเลาะกันพ่อแม่แยกทางกันอะไรประมาณนี้แต่ครอบครัวเสียงวิหคเขาอบอุ่นเขาดูแลซึ่งกันและกันเพียงแต่ว่าน้องอายอาจจะหลงทางไปบ้างพ่อนกก็ตักเตือนน้องอายก้มกราบเท้าพ่อนกนั่นคือแสดงให้เห็นว่าเด็กคนนี้มีความกตัญญูและมีความ รู้จัก สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับไม่ใช่ว่า น้องอายไม่ผิดเลยน้องอายจะผิดไม่ได้เลยน้องอายจะพลาดไม่ได้เลยน้องอายต้อง perfect น้องอายคือนางฟ้านางสวรรค์น้องอายคืออวยกันไปแล้วก็ยกยอปอปั้นกันไปนกก็ชี้ชัดเจนเลยว่า อย่าโอลูกผม ลูกผมผมเลี้ยงดูได้ ก็แค่นั้นเองไม่ใช่ว่าไปมองนกพงศกรว่า เฮ้ยทำไม หวงลูกตัวเองจังคนพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอหรือยังไงเขามีเหตุผลของเขานะครับมันมีคนปั่นเบื้องลึกมันมีคนเสี้ยม แล้วก็น้องอายเนี่ยหลงทางก็มีนะเราไม่รู้อะไรเราอย่าพูดดีกว่าเรามาพูดตามหลักความเป็นจริงในมุมมองของคนเป็นพ่อ แล้วก็คนเป็นลูกเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์แล้วน้องอายเนาะ ออกมาแสดงความเห็นแล้วว่าอ่าน้องเนี่ย ขอโทษจริงๆนะครับน้องผิดพลาดจริงๆน้องมีความเป็นเด็ก นะครับและพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่อะ ย่อมให้อภัยย่อมให้โอกาสเด็กคนนี้เสมอเพราะอะไรครับที่ให้โอกาสที่ให้อภัย พวกเราทุกคนชาวสาธารณชนมีนักแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนที่ให้อภัยที่ให้ความรักเด็กคนนี้เพราะว่าหนึ่งน้องอายคือเด็กที่มีความสามารถน้องอายคือเด็กที่เรียนรู้ได้น้องอายคือเด็กเก่งเด็กฉลาดเด็กมีไหวพริบนะครับ ความผิดพลาดคือธรรมชาติของเด็ก การสั่งสอนคือธรรมชาติของพ่อครับ นะวันนี้เอามาฝากทุกคนให้คิดนะครับขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ